มูลค่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนั้นเป็นข่าวอยู่ห้าร้อยล้าน
ไอ้ยอ
ผมกล้าพูดได้เลยว่ามีอันเดียวในโลกนี้
อ๋อแน่นอน
แล้วไม่มีใครคิดแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวนะ
เป็นชิ้นเดียวในโลกนะคะ
ที่เขาเรียกว่า jock strap เนี่ยฮะ strap strap ก็คือสายรัดนะฮะเป็น strap เนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับสายสายรัดครับ
นี่นี่ข้างล่างเป็นสายสายรัดขึ้นมา
สายรัดสำหรับรัดรัดไปขอบเอวเลย
อ่านี่นะฮะเนี่ย รัดที่เอวเนี่ยฮะ
นะฮะ
ก็รัดเข้าไปที่
ป้องกันตรงลูกอัณฑะ
ลูกอัณฑะกระจูเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับครับ
รัดเอาไว้นะฮะแต่ถ้าอันนี้ถ้าใครเตะเข้าไปก็ไม่แน่นะฮะ
และนี่นะครับจริงๆชูชัยสามารถแกะสร้อยมาใช้ได้อันนี้เป็นจี้ได้อันนี้เป็นแหวนได้
ฮะ
เห็นไหมครับ
โอ้โห
คือมันแล้วก็มีรางใส่สร้อยอีกนะฮะแต่วันนี้ไม่ได้ใส่มา
แยกส่วนได้ อืม
คือคือเป็นคนเวลาออกแบบต้องใส่ได้ประมาณ ห้าหก อย่าง
โอ้
ให้เห็นเลยว่า
อือฮึ
อินดี้คิดได้ยังไง แล้วทำได้อย่างไรแต่เราก็ทำได้นะครับ
นี่แหละครับเขาเรียกแอปพลิเคชัน
ฮะ
ในสมัยนี้คือ apply กับโน่นกับนี่ได้
ฮะ apply
apply ได้หลากหลายรูปแบบอ้าวล่ะนี่คือชิ้นหนึ่งหลายร้อยล้านเอ่อเอานี้ก่อนดีกว่าชิ้นนี้ชิ้นนี้คืออะไรครับ
มีตะปิ้งด้วยมีปัดขิกด้วยเนาะชิ้นนี้เป็นหน้ากาก
อ่าฮะ
ตอนนั้นธีมเป็นหน้ากากตอนนั้นเปิดร้านที่สาขาเพนินซูล่า
อืม
แล้วก็ให้เซเลบริตี้ชื่อดังใส่แต่เป็นหน้ากากที่แบบถ้าทำมันอย่างเงี้ยมันมันออกแบบง่าย
อืม
อันนี้เป็นแบบหน้ากากครึ่งเดียวแล้วก็ชดช้อยแล้วก็แขวนด้วยไพลิน สวยเหลือเกินชิ้นนี้
ใส่เข้าไปที่ตาเท่านั้นเองสวยสวยมาก
ใช่ฮะแล้วก็เห็นเห็นลูกตา
สวยมาก และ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 
แล้วก็ใช้จริงอะไรจริงได้หมดเลยนะฮะ
และและและชิ้นนี้
อันนี้คือที่เกี่ยวหู
อ๋อกลับไปเกี่ยวหูอีกอีกฝั่งหนึ่ง
เราเกี่ยวหูเพราะไม่ให้มันล้มไงฮะ
อ่า
อ่าเราต้องพยายามคิดว่าเอ๊ะจะทำไงแล้วใส่จริงอะไรอยู่จริงแล้วก็มีโซ่ห้อยมาอีกสวย
มีเซเลบได้เคยใส่บ้างแล้วใช่ไหมฮะ
มีครับอันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งเหมือนกัน
ใครใส่นะตอนนั้น
คุณนันทิดาแก้วบัวสาย
อ่าคุณตู่ท่านนายกตู่ของเรา
ครับ คุณนันทิดาตอนนี้เป็นใช่
อ่า สมุทรปราการอ่าไม่นายกตู่ถูกครับเนี่ยนะ
นะฮะใช่ครับ อันนี้บางคนไม่รู้เขาคิดว่าปีกแมลงอะไรบอกไม่ใช่นี่คือขนตาเพชร
อ่ะ
ใส่ได้จริง
โชคดีที่พูดครบนะฮะ ขนตาเพชรไม่ใช่ขนเพชรไม่ใช่นะใช่ไหม
ใช่ครับขนตาเพชรครับ
ขนตาเพชรนะฮะขนตาเพชร
แต่แต่หลังจากนี้อาจจะทำตัวนั้นได้
ขนเพชร
<laughs>
อยากเห็นแล้วว่า
เอากากเพชรโรยเลย
โหลยที่ไหน
ก็ตรงที่บอกนะครับ
ไปไปได้ดิมันก็จะต้องเป็นจิวเวลรี่ดิ
พูดเล่นนะครับคุณวิทยวัฒน์
เฮ้ยลองไปคิดดูสิ
ดีเนาะ
ขนเพชร
แล้วแล้วคุณแล้วจะให้คุณวิทยวัฒน์เป็นพรีเซนเตอร์
<laughs>
จะให้คุณวิทยวัฒน์เป็นพรีเซนเตอร์
บ้า ต้องให้ผู้หญิง ต้องให้ผู้หญิงเอาใส่ขนเพชรที่เป็นเพชร diamond อ่ะ
Diamond อ่าโอเค
อ่าเป็นเออเออลองไปคิดดูสิ
ครับครับไอเดียดีนะครับคุณวิทยวิทยวัฒน์
ก็ ก็
เดี๋ยวชูชัยเดี๋ยวชูชัยใส่เองละกัน
มันจะดีหรือ
ดังแน่งานนี้นะคะ
ก็ตะปิ้งก็ทำมาแล้วนะกระจับก็ทำมาแล้วเอ่อประหลัดขิกก็ทำมาแล้ว
นะคะ ขนเพชรเออไม่ใช่ขนตาเพชร
ขนตาเพชรก็ทำมาแล้วลองทำขนเพชรดู
น่าจะลองเนาะไอเดียดีค่ะ
นะนะโอเคมัน ชื่อมันอะชื่อมันเพราะอยู่แล้วว่าขนเพชรอะ
ใช่ใช่ใช่
เออนะลองทำดู
แต่กลัวคนจะมาขนเพชรผมไปสู่คลังเขาอะสิ
จ้า เขาเรียกขโมยแล้ว
<laughs> ขโมยครับมิจฉาชีพ
ไม่ใช่แล้ว เออนี่นี่คือคือ เป็นของสะสมที่ไม่ยอมขายอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ขายอันนี้ไม่ขายเลย
มีคนเคยอยากมาซื้อไอ้ตัวนี้ไหมไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้กระจับเนี่ย
มีมีต่างชาติเคยเคยแบบส่งเมสส่ง message บอกว่าอันนี้ value เท่าไหร่อยากอยากอยากได้
จริงเหรอ
เราบอก no this is my collection
เออ why ยูจะเอาไปทำไม why
นั่นน่ะสิ
เออ
ไม่เข้าใจแต่เราก็คงถามเล่นอะไรมั้งเราไม่ได้คิดจะขายอยู่แล้วครับ
อืม โอ้เอามาโชว์โชว์แบบนี้หนุกๆดีกว่าแล้วก็มูลค่าก็สูงขึ้นเรื่อยๆ
ดีกว่าครับ นะเป็นตำนาน
เป็นตำนานด้วย